สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมบ่าวย้อแชนแนลนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาตอนพี่น้อง คือเก่าครับผม เป็นเมนูจุ๊ตับพี่น้อง จุ๊ตับนะพี่น้องนะ เพีย จุ๊ตับ จุ๊ตับ ตับงามๆ เอามาฝากพี่ตัวน้องพี่น้องเอ้ย ได้มาโลหนึ่ง โลหนึ่ง บุ้ย ตับสดๆ งามๆ เลย มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ มี 30 กีบพร้อมพี่ 30 กีบนำมา เอา อันนี้แบบเสียบไม้พี่น้องเอ้ย เสียบไม้มันยังกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ พี่ เสียบไม้เป็นต้อนเป็นต้อนเลย กับแจ่วทีเด็ดเลยพี่น้อง น้ำมันงาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วน้ำมันงาพริกเผา สูตรเด็ดเลยนะพี่น้องนะ น้ำมันงาพริกเผาแล้วก็แจ่วขม แจ่วขม แจ่วขม บีสด โอ้ย มาพี่น้องมา บ่ว่าอะไรห้างลุยครับ แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ เอา ก่อนอื่นกะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ มันต้องมีการแก้คาวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอจวดก่อน นี่ เมนูหลังเลิกงานนะพี่น้องนะ หลังเลิกงานอีกแล้ว มา จวด โอ้ย เอา เปิด ขออนุญาตเปิดต่อมกับไอ้น้ำมันงาพริกเผาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันงาพริกเผา ต้องลองจัดนะพี่น้อง เปิดใจเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ หอม หอมน้ำมันงา หอมพริกเผาพี่น้องเอ้ย แจ่วขม ตับสดคักพี่น้องเอ้ย คักอีหลี หอมพริกเผา หอมน้ำมันงา คัก ฉีกกันแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แจ่วขม แจ่วขมก็ โอ้ อ่ำล่ำเลยพี่น้องเอ้ย สดบ่สด ฟังเสียงตับเอาพี่น้องเอ้ย กรุบกรุบกรุบเลย เอาวางนี่เลย เกะกะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บนะพี่น้องนะ กับน้ำมันงานี่บ่าวย้อว่า โอ้ มันเข้ากันคัก สดเลย ผักก็มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย แจ่วขม เออ ฉ่ำๆ ครับ กิบ บ่าวย้อ ผ้าขี้ริ้วพันตับหน่อยสิ เอาจัดให้ สดดี คักนะพี่น้องนะ อันนี้สั่งในเพจพี่น้องเอ้ย สั่งในเพจมันก็สิสด เบิ่ง เอาแนวใด แบบนี้เลย เนี่ย <laughs> ครับ ตั้งแต่ตับที่กินมาก็รสนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตับรสนี้นะ โอ้ บ่าวย้อยอมรับว่า สู้ฟันดีขนาดเลย สู้แข้วดี สดดี เข้าเนื้อ เข้าเนื้อเลย โอ้ ครับ พอแล้วพี่น้อง เบิ่งสีตับพี่น้อง สดคักอีหลี ตั้งแต่ใดมา ตั้งแต่เริ่มกินจุตับในเกาหลีมาก็มีรสนี้พี่น้อง ตับงามคักอีหลี เอาโลนึงกินบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ มันหลายคักอีหลี เอามากินให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆ เมนูจุตับน้ำมันงาเด้อพี่น้อง พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ น้ำมันงากับพริกเผา ใส่ไอ้อะไรนะ ซอสตราเด็กสมบูรณ์หน่อยนิดนึง เพิ่มความหอม โอ้ มันสิคักนะพี่น้อง คักแซ่บ แจ่วขมนี่ก็บ่น้อยหน้า โอ้ คักแซ่บนะพี่น้องนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ Bawyor ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ Bawyor เอาเมนูจุตับมาสู่พี่สู่น้อง รอบเดิกนะพี่น้องนะ บ่อยากกินหลาย มันรอบเดิกพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ Bawyor ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ